แม่สมบัติใหม่มาทุกทีทีไรเนี่ยต้องมีคลิปสุ่มสมบัติตลอดนะครับเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เมื่อก่อนนี่นานทีนานทีจะได้สุ่มสมบัติทีนึงเดี๋ยวนี้นี่จัดทุก patch <laughs> เดี๋ยวนี้จัดทุก patch นะครับตอนนี้นี่ก็เป็นอัปเดตใหม่มีสมบัติใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวสมบัติน้ำผลไม้สดนะครับผมซึ่งผมว่ายังไม่รู้หรอกว่าทำอะไรได้เพราะว่ายังไม่มีก็เดี๋ยวมาสุ่มดูและมาลองเล่นแบบหยาบๆกันนะครับพอตอนนี้ผมก็ดองตั๋วสุ่มสมบัติไว้ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้มีถึงสี่ใบถามว่าผมเอามาจากไหนกันเยอะแยะก็ส่วนใหญ่มาจาก Open Pass นะครับ Open Pass เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยถ้าเราเล่นครบหมดจะได้ตั๋วสุ่มสมบัติ แล้วกุญแจคุกกี้แล้วก็เพชรได้อะไรอะไรแบบเยอะมากแล้วแบบ สมบัติล่าสุดที่ผมสุ่มเนี่ยมันก็คือเจ้าตัวไม้หนังสติ๊กใช่ไหมมันก็นานได้สักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ Open Pass มันรีรอบบ่อยผมก็เลยเอ้ยได้ตั๋วมาเนี่ยจาก Open Pass นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จำไม่ได้แล้วมาจากไหนบ้างอะไรก็จะมีตั๋วดองอยู่บ้างแล้วก็มีเพชรติดตัวอยู่ประมาณแสนนะครับแสนหนึ่งจะพอไหมเนี่ยทุยพออยู่แล้วแค่ใช้เยอะใช้น้อยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้แบบฟรีใช้แบบเขาเรียกว่าตั๋วสุ่มสมบัติแบบธรรมดาก่อนนะครับ มันก็จะมีโอกาสเจอสุ่มสมบัติใหม่ไหมมีโอกาสเจอนะแต่แค่แบบทั่วไปอ่ะเออ ก็ถ้าได้ก็ดีก็ก็ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้เลยมาสุ่มแบบซ้ายดีกว่านะครับมานี่ครับเราเลือกต้องเป็นเลือกเป็นสมบัติใหม่ก่อนมันจะเพิ่มโอกาสในการออกสมบัติใหม่นะคือมันจะตามที่เราเลือกแหละอ่ะ ขอสมบัติใหม่อย่างเดียวสักห้าชิ้นได้ไหมอะไรเงี้ยเออยังไม่เคยมี feeling แบบนั้นเลย ฮึบโอ้ได้สมบัติใหม่มาสองอันก็โอเคถ้าได้ทีละสองทุกรอบก็ก็ดีก็ไม่ได้แย่ มาอันนี้มันสุ่มทีนึงตีว่าพันเก้าร้อยเพชรนะครับเราน่าจะโดนไปสักสี่ทีก็เจ็ดพันหกร้อยเพชรโอ้โห ไม่ออกของใหม่เลย เอ้ยโอ้ได้มาสองอันแบบนี้แหละขอวันนี้ทุกรอบไม่ต้องมาแบบสามสี่อันเวอร์ๆได้ทีละสองอันทุกรอบผมก็พอใจแล้ว โอ้โหรอบนี้ไม่มาเลยตอนนี้สุ่มไปสี่ทีตีเท่ากับเจ็ดพันหกร้อยเพชรได้สมบัติใหม่มาสี่ส่วนนะครับ ส่วนละพันเก้าเลยเหรอเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆเราก็อัพก่อน ผลิตเยลลี่ผลไม้ทุกๆ หกจุดห้า วิอ๋อเป็นเยลลี่ของมันนะเนี่ย แล้วก็ quest เนี่ยมาตามจริงมันหาฟรีจากตรงนี้ได้นะแต่ผมขี้เกียจเล่นนะครับเสียเวลา ก็เลยสุ่มเอาดีกว่าเปเปสายเป เปเพชรนี่แหละ <laughs> มาใช้เพชรสุ่มกันขอรอบละสองอันเออผมก็พอใจแล้ว อือหือไม่ออกมาเลยอันนี้เราห้าทีแล้ว ตอนแรกผมมีเพชรเท่าไหร่วะนับเพชรก่อนตอนแรกมี ต้องจดเลขก่อนนะครับมีประมาณหนึ่งแสน หนึ่งแสนสองพันเก้านะครับโหจะไปจบที่เท่าไหร่วะเนี่ย สมบัติใหม่โอ้โหไม่ออกเลยผมเลือกผมเลือกผิดปะเนี่ยก็ไม่ผิดนี่หว่าหรือว่าเราต้องเลือกไอ้พวกสมบัติกากๆนี่ เอาเลือกไปได้ เออเลือกสมบัติจ้อยๆไปเลยจ้อยๆไปเลยไม่ได้ใช้อยู่แล้วแหละพวกนั้นมันมีเต็มอยู่แล้วนะครับจ้อยๆไปเลย ฟึบนี่นี่ทิกจ้อยๆนี่อาจจะใช้ได้อัพก่อนอัพก่อน คุกสมบัติสมบัติ โอ้มันเลื่อนล่างเลยนะเลือกเป็นระดับลำดับล่าสุดโอเค ตัวใหม่จะได้ขึ้นยิ่งอัพเลเวลสูงนี่คะแนนเยลลี่ผลไม้ก็สูงนะครับเนี่ย หกจุดห้า วิเหรอหนังสติ๊กมันสิบสี่ก็ตีซะว่าสองทีอืมต้องรออัพสุดก่อนถึงจะพอเดี๋ยวเราได้ว่าดีกว่าหนังสติ๊กไหม มาครับ เออออกแบบนี้เนี่ยชอบ นี่พอเราเลือกสมบัติกากๆแม่งออกแต่ของใหม่เฮ้ยหรือว่าเทคนิคจะใช้ได้ปะวะเออเป็นไปได้เป็นไปได้หรือเปล่า ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้อันนี้มันไม่มีอะไรมาการันตีอยู่แล้วนะครับการันตีด้วยความรู้สึก <laughs> โอเคตอนนี้เลเวลเก้าแล้ว แล้วก็แกชต่อปูเทคนิคน่าสนใจ เนี่ยมันออกแต่สมบัติใหม่ในสองทีติดแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมันผมอาจจะไม่ใช่ดวงแล้วก็ได้นะมันอาจจะมันอาจจะเป็นเทคนิคก็ได้นะใครอยากจะลองดูก็ลองได้นะแต่ผมไม่รับประกันนะครับลองแบบว่าเอ้ยอันนี้กรณีคนเต็มหมดแล้วนะของเต็มหมดแล้วก็ไอ้สองอันก็เลือกอันกากๆไปเอออันที่ไม่ใช่ของใหม่อ่ะให้มันแบบกระจายกระจายไงเพราะว่าถ้ามันอันอื่นอันอื่นกระจายแต่เราแบบไปเพิ่มสมบัติใหม่สองอันอะไรเงี้ยมันมีสองช่องมันจะมีน่าจะน่าจะโอกาสจิ้มสมบัติใหม่ออกเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เดา รอบนี้ไม่ออกแล้วโอ้โหมิกิวศาสตร์อวยซะดิบดี ตอนนี้เรามี point หมื่นหกตามจริงผมไม่อยากใช้เพชรเยอะมากเพราะว่าอยากจะเก็บเพชรไว้รอเตรียมรับ Legendary ที่จะมาใหม่ตอนนี้เราได้ถึงเลเวลสิบเอ็ดขาดอีกสามชิ้น ที่ดีโอ้โห สงสัยผมว่าไม่เกี่ยวกับการเลือกแล้วแหละดวง <laughs> เฮ้ยเนี่ยพอมันจะไม่มาก็ไม่มาเลยนะพอมันมารัวก็มารัวรัว พอเงียบก็เงียบจริงๆนะครับเนี่ยไม่ได้พูดเล่น เนี่ยมันเงียบก็เงียบจริงๆเออมาสักทีน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย อืม ตอนนี้ขาดอีกสองชิ้นก็ได้แล้วนะครับ เหลือ point ผมเหลือ point ไว้หมื่นห้าเผื่อไว้บ้า อาจจะมีอาจจะเก็บไว้อนาคตแหละนะครับมีก็ไม่เสียหายอะไร เอ๊ะเราเลือกมาเกินมาเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วผมเลือกมาเกินป่าวะ ก็ไม่เกินนี่หว่าเมื่อกี้มันขึ้นสี่ทับสามมาตกใจนึกว่าเกิน ไหนตอนนี้ หกจุดห้า หรอมาตีสลักกันครับ โอ้รอบเดียวติดเลยแจมแจมแจมอ๋อ คะแนนน้ำผลไม้เอ๊ะคะแนนน้ำผลไม้คืออะไรวะ นี่โอ้ติดง่ายดีนะครับแต่ไม่ต้องเสียเวลานะครับ โหติดรัวๆเลยเว้ยดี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  โอ้โหเอ้ยติดง่ายจริงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยรอบนี้ติดง่ายจัง ดีดีครับติดง่ายก็ดีติดง่ายต้องชมหน่อยว่าแบบมันใช่แล้วมันแจ่มมาก นี่ เออ โอ้โห เอ้ย ง่ายจริง ง่ายจริง ไม่ได้โอ้ยไม่ได้รู้สึกไปเอง อันนี้ง่ายจริง เหลือห้าไปหกเนี่ยตัววัดใจ ถ้ามันง่ายตรงนี้ด้วยนี่ผมจะบอกเลยว่าสมบัตินี้นี่ไอดีผมนี่ หมดเพชรเยอะแต่ตีง่าย ก็ไม่ได้อยากกันนะเอ้ย โอ้โห ตีง่ายจริงอุ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย หกจุดห้า วิได้แต้มสี่แสนห้า อันนี้ตีตั้งสองที อ๋อ ไม่รู้แฮะ เทียบยากนะ เพราะมันเทียบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้สมบัติใหม่มาเนี่ย ผมก็ได้ไปลองแล้วก็ไปหาข้อมูลใช่ไหมครับสำหรับเจ้าตัวสมบัติน้ำผลไม้เนี่ยนะครับ ผมว่าคำตอบที่หลายๆคำถามที่หลายๆคนอยากรู้นั่นคือเจ้าตัวสมบัติเนี้ยโหดไหมน่าปั้นหรือเปล่านะครับ คือต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเท่าที่ผมลองดูเนี่ย ตอนนี้ครับผมยังให้สมบัติน้ำผลไม้อะสู้สมบัติดาบไม่ได้นะครับ ผมว่าสมบัติดาบเนี่ยมันยังค่อนข้างดีกว่าในหลายๆสถานการณ์และโดยเฉพาะในช่วงที่เราใช้เครื่องยนต์เทอร์โบอะไรประมาณนี้นะครับ ยังสู้ดาบไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่เราเท่าที่ผมสังเกตเห็นชัดๆเลยครับว่าสมบัติผลไม้อันเนี้ย ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักในแบบว่าเหล่า top top player ของเซิร์ฟเนี่ยเห็นไหมเขาใช้หนังสติ๊กกับดาบกันนะครับ หนังสติ๊กสีเขียวกับดาบกัน ซึ่ง ผมก็เลยค่อนข้างฟันธงในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ผมก็ลองเองมาด้วยว่าเจ้าตัวสมบัติผลไม้ครับ มันดีสู้สมบัติดาบฟันไม่ได้ แล้วก็ดีสู้เจ้าตัวหนังสติ๊กไม่ได้ก็คือหนังสติ๊กกระดาบอะครับ ดีกว่าน้ำผลไม้สด ถามว่าดีมากกว่าเยอะไหมก็ผมว่าไม่ได้ต่างกันเยอะมากถ้าได้ลองดูนะครับ สมมุติว่าถ้าใครมีสมบัติทำแต้มสามชิ้นอยู่แล้วก็คือเครื่องยนต์ดาบแล้วก็หนังสติ๊กอยู่แล้วครับ คุณไม่ต้องปั้นสมบัติผลไม้สดก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้าคุณแบบไม่มีสมบัติพวกนี้เลยเป็น ไอ ดี สมัครใหม่แบบผมอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเพราะว่าเวลาสุ่มสมบัติเนี่ยเราจะออกสมบัติอันนี้เยอะมากใช่ไหมดูอย่าง ไอ ดี ผมก็รู้ <laughs> ได้แต่สมบัติอันนี้มาเลเวลเก้าเนี่ยอันอื่นเลเวลสี่เลเวลหนึ่งเองอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่อะไรเงี้ยปั้นไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันก็จะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับผมอืมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เวลาถ้าเราเก็บครบสิบห้าชิ้นเราต้องกระโดดกระโดดให้ครบ ฉะนั้นเจ้าตัวสมบัตินี้ดีไหมดีครับ แต่ถามว่าดีถึงขั้นโกงน่าเปย์มากไหมผมว่าไม่ค่อยน่าเปย์เท่าไหร่ดีถึงขั้นโกงไหมก็ดีถึงขั้นโกงแต่ยังไม่โกงมากแต่ยังสู้หนังสติ๊กกับดาบไม่ได้เอดาบนี่คือ โอ พี จริงนะครับดาบนี่ใช้ได้หลายเซตเลยแล้วก็ผมก็ยังให้อันดับหนึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบอยู่นะก็เป็นมันเป็นสมบัติสายทำแต้มอยู่แล้วมันทับกับมันไม่ทับกับเครื่องยนต์เทอร์โบแล้วมันไปทับกับพวกหนังสติ๊กดาบอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันเล่นยากด้วยคุณต้องกระโดดแล้วบางคุกกี้บางตัวครับจังหวะให้กระโดดมันค่อนข้างหาลำบากอะไรประมาณนี้อืมประมาณนี้แล้วกันสำหรับ รีวิวเจ้าตัวสมบัติผลไม้ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปเล่นให้ดูนะเพราะว่าสมบัติผลไม้เนี่ยถ้าใครได้ดูไลฟ์สดที่เล่น ไอ ดี สมัครใหม่ก็เล่นตลอดโอ้โหสิบกว่าชั่วโมงอะไรนี้ก็น่าจะได้ดูกันตาแฉะ <laughs> แล้วนะครับผมอันนี้ผมอัดแยกมาอีกทีนึงจากคลิปสุ่มสมบัตินะประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสวัสดีครับ